ระคถาชินบัญชรนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุธธมพโทธสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะปุตตะาโมและเพปุตตังธนะาโมและเพธนังังอกิาเยายะยะ เทวานังปิยตังสุต,ตวาอิติปิโสภคาวายามราชาโนทาเวสวุวรรณโนมรนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธ,ธายะ เชยาสนากตาพุทธ,ธาเชตวามารังสวาหานังจตุสจาสพังรสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกระราทยพุทธ,ธาอัทวีสตินายกาัพเพปปิทิตาไมหังมัทเกเต,เตมุนิสราศีเสปฏิทิโตไมหังพุโทโธธรรมโมทวิโลจเนสังโคปฏิทิโตไมหังอุเรสภคุนากโรหาทะเยเมอนุรุตโธสารีปุตโตจะทะ ขิเนโกนทันโยปิธิพาคัสมิงโมคคลาโนจวามะเกทักขเนสวเนไมหังอาสงอานันทลาหูโลกัสโปจามหานาโมอุภาสงวามสโสตะเกเกสันโตปิธิพาคัสมิงสุริยวะปะพังกะโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงขาโวกุมารักสโปเถโรมเหศีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุนากะโร ปุณโนังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทศีวลีเทราปัญจไอเมชาตานาลาเตติลกามมะมะเซสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาศิลเตเชนะอังคังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักคิเนเมตสุตตะกังท่าชัขังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง คันทโมระปริตตันจาาตานาติยะสุตกังอากาเสชะธนังอาสีเสสาปาการสันทิตาชินานาวรสังยุตาสัตปาการล,ลังกาตาวาตปิตาที่สัญชาตาภาหิรัช,ชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชาสาวัสโตเมสกิดเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระมัะชัมหิวิหารันตังมหีตะเล สัทาปะเรนตุมังสะเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมัมโตสุขุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตูปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตรารโย ο. สัทธธรรมานุภาวะปาลิโตจารามิชินปัญชเรติเชยาสนากตาพุทธ,ธาเชตวามารังสวานางัง จตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกราธโยพุทธ,ธาอัทวีสตินายกาสพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเต,เตมุนิสราศีเสปฏิทิโตไมหังพุโทโธธรรมโมทวิโลจเนสังโคปฏิทิโตไมหังอุเรสภคุณากโรหาทเยเมอนุรุตโธสารีปุตโตจาทักคิเนโกนณทันโยปิธิภาคัสมิงโมคคลาโนจวามเก ทักคีเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกัสโปจามหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสันโตปิธิพาคัสมิงสุริโยวะปพังกะโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงเขาโกุูมารักสโปเทโรมเหสีจิตวาทะโกโสไยหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสีคุณากะโรปุนโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทศีวลีเถร ราปัญจ์อิเมชาตานาลาเตติลากามะมะเซสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชินโนรสาชลันตาศิลเตเชนะอังคังเคสุสันธิตารัตนังปุระโตอาสิทักคิเนเมตสุตตะกังท่าชัขังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลากังคันธโมรปริตันจะอาตานาติยะสุตตะกังอา กาเสชะทะนังอาศิเสสาปาการสันทิตาชินานาวารสังยุตาสัตตปาการลลังกาตาว่าตปิตาที่สัญชาตาพาหิรัช,ชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินาเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธ,ธปัญชเรชินะปัญชระมัดชัมหิวิหารันตังมหิตเะเลสธาปเรนตุมังสะเพเตมหาปุริาสาสภาอิเจวะ มันโตสุขุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตูปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธธรรมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเรติ เชยาสนากตาพุทธ,ธาเชตวามารังสวาหานังจตุสจาสพังรสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกระราทยพุทธ,ธาอัทวีสตินายกาสพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเต,เตมุนิสราศีเสปฏิทิโตไมหังพุโทโธธรรมโมทวิโลจเนสังโคปฏิทิโตไมหังอุเรสภคุนากโรหทเยเมอนุรุตโธสารีปุตโตจัก คิเนโกนทันโยปิธิพาคัสมิงโมคคลาโนจวามะเกทักคีเนสววเนไมหังอาสงอานันทลาหุโลกัสโปจมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสันโตปิธิพาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะโรนิสินโนซิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงขาโวกุมารักสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสีคุณากะโร ปุณโนโังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทศีวลีเทราปัญจออเมชาตานาลาเตติลากามะมะเซสาสีติมหาเถราวิชิตาชินาสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสา,าชลันตาศิลเตเชนะอังคังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักคิเนเมตสุตตะกังท่าชัขังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง คันธโมระปริตตันจา,าตานาติยะสุตกังอากาเสชะทะนังอาสีเสสาปาการสันทิตาชินานาวารสสงยุตาสัตปาการลังกาตาวาตปิตาที่สัญชาตาภาหิรัช,ชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินาเตชาสาวัสโตเมสกิจเจนะสธาสัมพุทธ,ธปัญชเรชินะปัญชะมะชัมหิวิหรันตังมหิตะเล สัทาปเรณตุมังสะเพเตมหาบุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตูปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตรารโย ο. สัทธธรรมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเรตี เชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกระธาโยพุทธาอัทวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเต,เตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทธโทธธรรมโมทวิโลจเนสังโคปฏิทิโตไมหังอุเรสภคุณากโรหาทเยเมอนุรุตโธสารีปุตโตจทะ ขิเนโกนทันโยปิทิพาคัสมิงโมคคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสงอานันทลาหุโลกัสโปจามหานาโมอุภาสงวามมโสตะเกเกสันโตปิทิพาคัสมิงสุริยวะปะพังกะโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงเขวโวกูมารกัสโปเทโรมเหสีจิตวาทะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสีคุนากะโร ปุโนโังคุลิมาโรจะาอุปาลีนันทศีวลีเทราปัญจะอเมชาตานาลาเตติลากามามะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินาสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตตวันโตชินโนระสาชลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักคิเนเมตสุตตะกังท่าชคังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง คันธโมระปริตตันจาอาตานาติยสุตกังอากาเสชะธนังอาสีเสสาปาการสันทิตาชินานาวารสังยุตาสัตตปาการังกาตาวาตปิตาที่สัญชาตาพาหิรัช,ชตุปัทถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญเชรชินะปัญช,ช,ญชะมัชฉมิวิหารันตังมหิตะเล สทาปะเลนตุมังสะเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุตโตสุรขโขชินานุภาเวนะชิตูปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตรารโย ο, สัทธมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเรติ เชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกระราทยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเต,เตมุนิสราศีเสปฏิทิโตไมหังพุทธโทธธรรมโมทวิโลจเนสังโคปฏิทิโตไมหังอุเรสภคุณากโรหาทะเยเมอนุรุตโธสารีปุตโตจทัก คิเนโกนทันโยปิธิภาคัสมิงโมคคลาโนจวามะเกทักคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทลาหุโลกัสโปจามหานาโมอุภาสงวามมโสตะเกเกสันโตปิธิภาคัสมิงสุริยวะปะพังกะโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมูนิปุงขะโวกูมารกัสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุนากะโร ปุณโนโังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทศีวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลากามะมะเซสาสีติมหาเถราวิชิตาชินาสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตตวันโตชิโนระสา,าชลันตาศิลเตเชนะอังคังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักคเนเมตสุตตะกลงท่าชัขังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง คันธโมรปริตตัญจาอาตานาตยสุตกังอากาเสชะทะนังอาสีเสสาปาการสันทิตาชินานาวรสังยุตาสัตปาการลลังกาตาว่าตปิตาที่สัญชาตาพาหิรัช,ชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสธาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชะมัทชมหิวิหรันตังมหิตะเล สัทาปะเรนตุมังสะเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตูปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตรารโย ο, สัทธธรรมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเรติ เชยาสนากตาพุทธ,ธาเชตวามารังสวหาหนังจตุสจาสพังรัสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกราทยพุทธ,ธาอัทวีสตินายกาสัพเภปฏิทิตาไมหังมัทธเกเต,เตมุนิสราสีเสปฏิทโตไมหังพุโทโธธร,รมโมทวิโลจเนสังโคปฏิทโตไมหังอุเรสภคุนากโรหาทเยเมอนุรุตโธสารีปุตโตจธา ทักคีเนโกนทันโยปิธิภาคัสมิงโมคคลาโนจวาวะเกทักคีเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหูโลกัสโปจมหานาโมอุภาสงวามมโสตะเกเกสันโตปิธิภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกาโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคโวกูมารักสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากะโร ปุณโนังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทศีวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามมะมะเซสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตตวันโตชิโนราสาชลันตาศิลเตเชนะอังคบังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทกคิเนเมตสุตตะกลงท่าชัขังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกา คันธโมรปริตตัญจาอาตานาติยะสุตกังอากาเสชะทะนังอาสีเสสาปาการสันทิตาชินานาวรสังยุตาสัตปาการลลังกาตาวาตปิตาที่สัญชาตาพาหิรัช,ชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินาเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระรมัชัมหิวิหรันตังมหิตะเล สัทาปเรณตุมังสะเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุตโตสุรขโขชินานุภาเวนะชิตูปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตรารโย ο. สัทธธรรมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเรตี เชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสภเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเต,ตมุนิสราสีเสปฏิทโต,ตไมหังพุทธโทธธรรมโมทวิโลจเนสังโคปฏิทโต,ตไมหังอุเรสภะคุณากโรหาทเยเมอนุรุตโธสารีปุตโตสทา คิเนกรทันโยปิธิพาคัสมิงโมคคลาโนจวาวะเเกทักคีเนสวเนไมหังอาสงอานันทลาหูโลกัสโปจามหานาโมอุภาสงวามสโสตะเกเกสันโตปิธิพาคัสมิงสุริยวะปะพังกะโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงขาโวกูมารักสโปเถโรมเฮสีจิตวาทะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสีคุณากะโร ปุลโนโอังคุลิมาโรจะาอุปาลีนันทศีวลีเทราปัญจะอิเมชาตานาลาเตติลากามะมะเซสาสีติมหาเถราวิชิตาชินาสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตตวันโตชินโนรสาชลันตาศิลเตเชนะอังคัมังคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักคิเนเมตสุตตะกังท่าชัขังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง คันธโมระปริตตัญจาอาตานาติยสุตกังอากาเสชะธนังอาสีเสสาปาการสันทิตาชินานาวารสังยุตาสัตตปาการลลังกาตาวาตปิตาที่สัญชาตาพาหิรัช,ชตุปัทถวาอาเสสาวินัยังยันตุอนันตชินาเตชาสาวัสโตเมสกิจเจนะสธาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชะมัชัมหิวิหรันตังมหิตะเล สัทาปเรนตุมังสะเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมัมโตสุขุตโตสุรขโขชินานุภาเวนะชิตูปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตรารโย ο, สัทธรมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเรตี เชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกระราทยพุทธาอัทวีสตินายกาสพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเต,เตมุนิสราศีเสปฏิทิโตไมหังพุทธโทธธรรมโมทวิโลจเนสังโคปฏิทิโตไมหังอุเรสภคุณากโรหทเยเมอนุรุตโธสารีปุตโตจัก คิเนโกนทันโยปิธิภาคัสมิงโมคคลาโนจวามะเกทักขีเนสวเนไมหังอาสงอานันทลาหูโลกัสโปจามหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสันโตปิธิภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงขาโวกุมารักสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุนากะโร ปุณโนโังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทศีวลีเทราปัญจออเมชาตานาลาเตติลากามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินาสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชินโนรสาชลันตาศิลเตเชนะอังคังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักคิเนเมตสุตตะกังท่าชัขังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง คันธโมระปริตตันจาตานาติยะสุตกังอากาเสช,ชะธะนังอาสีเสสาปาการสันทิตาชินานาวรสังยุตาสัตปาการลลังกาตาวาตปิตาที่สัญชาตาพาหิรัช,ชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุ ทัาปัญชเรชินะปัญชระมัชัมหิวิหารันตังมหิตะเลสัทาปะเรนตุมังสะเพเตมหาบุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุตโตสุรขโขชินานุภาเวนะชิตูปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตรารโย ο, สัตธรรมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเรตี เชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกระราทยพุทธาอัทวิสตินายาาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเต,เตมุนิสราศีเสปฏิทิโตไมหังพุทธโทธธรรมโมทวิโลจเนสังโคปฏิทิโตไมหังอุเรสภคุณากโรหาทะเยเมอนุรุตโธสารีปุตโตสทั ขิเนโกนทันโยปิธิภาคัสมิงโมคคลาโนจวามะเกทักขีเนสววเนไมหังอาสงอานันทลาหุโลกัสโปจมหานาโมอุพาสงวามมโสตะเกเกสันโตปิธิภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงเขาโวกุมารักสโปเถโรมะเหสีจิตวาทะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสีคุณากะโร ปุนโนังคุลิมาโรจะาอุปาลีนันทศีวลีเทราปัญจะอเมชาตานาลาเตติลกามมะเซสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตตวันโตชิโนระสาชลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักคิเนเมตสุตตะกังท่าชัขังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง คันธโมระปริตตัญจาอาตานาติยสุตกังอากาเสชะธนังอาสีเสสาปาการสันทิตาชินานาวารสังยุตาสัตตปาการังกาตาวาตปิตาที่สัญชาตาพาหิรัชะตุปัททวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนะสธาสัมพุทธปัญชเชรชินะปัญชะมัชมหิวิหรันตังมหีตตเล สทาปเรนตุมังสะเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมัมโตสุขุตโตสุรขโขชินานุภาเวนะชิตูปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตรารโย ο. สัทธม,มานุภาวปาลิโตจารามิชินะปัญชเรตี